มากันที่ข่าวนี้กันสักหน่อยแล้วกันนะครับ ก็คือข่าวของกุมารดอยเพชรยินดีอะคาเดมี่เรียกได้ว่าถูกดันแบบเต็มสูบเต็มตัวเลยก็ว่าได้เนาะเพราะว่ามีรายการชกทุกเดือนเลย ก็ ล่าสุดก็เพิ่งต่อยไปเมื่อวันที่ 25-26 ตุลาคมที่ผ่านมาใช่ไหมนะก็เป็นฝ่ายเอาชนะนักชกฟิลิปปินส์คู่ปรับเก่าไปได้ด้วยคะแนนเนาะก็ล่าสุดจะมีคิวชกอีกครั้งในวันที่ 4 ธันวาคมนี้เนาะก็เรียกได้ว่าอีกแค่ประมาณเดือนกว่าๆเท่านั้นเองก็จะได้ชกอีกครั้งละแล้วก็ไฟต์นี้ก็ถือว่าเป็นไฟต์พิสูจน์ตัวเองก็ว่าได้ เพราะว่าจะได้ชกในงานของ WBC ในรายการเดียวกันกับน็อกเอาท์ชิงแชมป์โลกกับทางด้านคาร์ลอสคานิซาเลสซึ่งทางด้านกุมารดอยเนี่ยจะชก ชิงแชมป์ WBC Inter เข็มขัดเงินเนาะในรุ่น 115 ปอนด์เจอกับนักชกญี่ปุ่น ดาวรุ่งของค่ายโอฮาชิยิมค่ายเดียวกันกับนาวยะเลยก็คือทางด้าน เรียวทาโร่นาคากากิเป็นคู่ประกอบรายการศึกน็อกเอาท์กับทางด้านคาร์ลอสคานิซาเลสก็ ถือว่าเป็นรายการใหญ่น่าจะเป็นรายการใหญ่ที่สุดของกุมารดอยเลยก็ว่าได้นะในการต่อยมวยในรูปแบบมวยสากลเนี่ยได้รับเกียรติ ในการชกเป็นคู่ประกอบรายการ แล้วก็เป็นการชิงแชมป์ WBC Inter ด้วย ก็เรียกได้ว่าแล้วเจอกับนักชกที่ก็ต้องบอกว่าเป็น เกรดเดียวกันกับตัวเองเลยนะครั้งนี้เจอกับนักชกญี่ปุ่นรายนี้แล้วก็เป็นนักชกค่ายของโอฮาชิยิมค่ายเดียวกันกับนาวยาด้วย แต่ว่านั่นนะครับ ไฟต์นี้จะจัดขึ้นที่ประเทศไทยนะจะจัดขึ้นที่ประเทศไทยเป็นคู่ประกอบรายการน็อกเอาท์กับทางด้านคาร์ลอสคานิซาเลสก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฟต์หากว่ากุมารดอย สามารถผ่านไปได้เนี่ย ก็น่าจะมีอันดับโลกติดหนึ่งในอย่างน้อยๆผมคิดว่าติด1ใน 15 อย่างแน่นอนในสายของ WBC ในรุ่น 115 ปอนด์หากว่ากุมารดอยสามารถผ่านไฟต์นี้ไปได้นะ เพราะว่าอย่างที่ทราบกันดีถึงแม้ว่ากุมารดอยจะถูกดันแบบเต็มสูบเนี่ยแต่ว่าอันดับโลกยังไม่มีสักสถาบันเลยนะสำหรับทางด้านกุมารดอยเนี่ย แต่ว่าหากผ่านไฟต์นี้เราสามารถเอาชนะได้เชื่อว่ากุมารดอยเนี่ยน่าจะมีอันดับโลกอย่างแน่นอนอย่างน้อยๆก็ในสายของ WBC เพราะว่าไฟต์นี้จะได้ชิงแชมป์ WBC Inter เลยนะถ้าว่าหากทำสำเร็จก็น่าจะเป็นบันไดก้าวสำคัญทำให้เจ้าตัวมีอันดับโลก แล้วอาจจะได้ชิงแชมป์โลกในอนาคตตามเป้าที่ทางด้านเพชรยินดีเนี่ยประกาศเอาไว้เมื่อหลายเดือนก่อนก็เป็นไปได้ครับ
หายไปไหน?